กลับมาพบกันอีกครั้งกับการปรีวิวฟุตบอลย้ายวิกกันมาเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษทางช่องนั่งคุยบอลเป็นโปรแกรมช่วง บ็อกซิ่ง เดย์ คู่ระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเจ้าป่าน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ที่จะลงเล่นกันในช่วงดึกของวันอังคารที่ 27 ธันวาคมช่วงเวลาตี 3หรือเข้าสู่ช่วงเช้ามืดของวันพุธที่ 28 ธันวาคมตามเวลาประเทศไทยณสนามโอลด์แทฟฟอร์ดเมืองแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษซึ่งก่อนจะเข้าสู่ช่วงเนื้อหาการวิเคราะห์รบกวนแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องนั่งคุยบอลเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานกันสักหน่อยนะครับ เริ่มต้นกันที่ฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมบังเหียนของเอริกเทนฮากเราเข้าสู่ยุคใหม่ขุนพลในทีมจำเป็นต้องปรับตัวพอสมควรจากเดิมที่เคยเล่นแบบขาดแรงจูงใจรับค่าเหนื่อยเป็นวันๆมีกินมีใช้งานดีเงินสบายเดินเล่นไม่มีใครว่าแต่หากทำเช่นนั้นในยุคนี้มีแต่โดนเชือดทิ้งปัจจุบันรั้งอยู่อันดับที่ 5 ของตารางคะแนนแนวทางการเล่นของยูไนเต็ดยุคใหม่จะมี 2 แผนที่เห็นได้ชัดคือหากเจอทีมที่อ่อนกว่าพวกเขาจะเปิดหน้ารุกใส่แบบไม่รีรอพอได้ประตูนำค่อยผ่อนเกมลงแล้วเน้นเกมสวนกลับหากเจอทีมที่พวกเขาเป็นรองหรือสูสีจะเน้นความแน่นอนในเกมรับเอาไว้ก่อนแพ็กเกมป้องกันให้เหนียวแน่นรอจังหวะทีเผลอเพื่อเปลี่ยนเกมรับเป็นรุกอย่างรวดเร็วด้วยการอาศัยบอล direct ไม่กี่จังหวะถึงหน้าปากประตูผลงานนัดล่าสุดที่ลงสนามเป็นเกมคาราบาวคัพที่จัดชุดผสมเปิดบ้านเอาชนะเบิร์นลีย์ไปได้สบายเท้า2-0 สภาพทีมเกมนี้จะขาดเอ็กเซลตัวเซเบและแฮร์รี่แม็กควาย2ตัวสำรองในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กด้านดิโอโกดาโลที่มีอาการบาดเจ็บติดตัวมาจากเกมบอลโลกน่าจะเข็นลงมาเล่นได้ส่วน2เซนเตอร์แบ็กตัวหลักอย่างลิซันโดมาติเนสและราฟาเอลวารานน่าจะยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้เพราะเพิ่งจะลงเล่นนัดชิงไปไม่นานคาดกันว่าเทนฮากจะจัดทีมลงเล่นในระบบ 4-2-3-1 แผงหลังต้องใช้คาเซมิโร่คู่กับวิกตอร์ลินเดเลฟเป็นการชั่วคราวมิดฟิลด์ตัวตัดเกม2คนหน้าแผงหลังจะเป็นหน้าที่ของสกอตแม็กโทมิเน่และคริสเตียนเอริกเซนโดยมีทางบรูโน่เฟร์นันเดสยืนสูงกว่ารับบทบาทเพลย์เมคเกอร์คอยแจกบอลให้กับปีก2ฝั่งอย่างอเลฮานโดกานาโชและแอนโทนีโดยมีมาคัสแรดฟอร์ดโดยยิงฟอร์มร้อนยืนเป็นหน้าเป้า ข้ามมาที่ฝั่งของ Nottingham Forest น้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาลูกทีมของสตีฟคูเปอร์ที่ใช้งบประมาณเสริมทัพไปแทบหมดคลังเพื่อหวังซื้ออนาคตในการอยู่รอดแต่ดูท่าว่าการนำผู้เล่นมามัดรวมกันเร็วเกินไปไม่มีเวลาให้ซ้อมมากนักไม่มีเวลาปรับจูนความเข้าใจด้านแท็กติกแบบลงลึกจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีท้ายที่สุดแนวทางที่ได้ผลที่สุดในการต่อกรกับคู่แข่งคือการใช้ความใจสู้ลูกบู๊ลูกหนักเล่นฟุตบอลตามแบบฉบับอังกฤษโบราณบอมจากริมเส้นเข้าไปจนกว่าจะได้ลุ้นซึ่งก็ได้ผลกับแค่บางเกมเท่านั้นหากคู่แข่งจับทางได้เมื่อไหร่เจ้าป่าก็แทบจะหมดมุกไม่มีแผน2เต็มไว้สำรองเลยสำหรับความพร้อมของพวกเขานัดนี้จะขาดผู้เล่นยาวเป็นหางว่าวไล่มาตั้งแต่จูเลียนเบโคเน่ชิกูคุยาเต้โอมาริชาสและมูซาเนกาเต้ส่วนในรายของมอร์แกนกิฟส์ไวท์และแซนอูริเย่ต้องรอเช็คความฟิตจนนาทีสุดท้ายด้านดินเฮนเดอร์สันประตูมือหนึ่งของทีมที่ยืมตัวมาจากปีศาจแดงจะอดลงเฝ้าเสาในเกมนี้เพราะเจอกับต้นสังกัดที่แท้จริงคาดกันว่าคูเปอร์จะจัดทีมลงเล่นในระบบ 4-3-3 ในการโจมตีจากริมเส้น2ฝั่งที่อาศัยผู้เล่นที่มีความเร็วและไปกับบอลได้ดีอย่างเบรนแนนจอห์นสันเอมูดูเอลเดนนิสหรือเจสซี่ลินการ์ดโดยมีหน้าเป้าอย่างไดโวโอโวนิยีคอยตันคอยชนกับกองหลังเจ้าบ้านเพื่อหาจังหวะถ่ายเข้าไปยิงประตูเกมรับจะมาแนวหนักแน่นไม่เกรงใจใครยกเว้นแค่กรรมการในสนามเพียงคนเดียว วิเคราะห์จากข้อมูลเบื้องต้นที่กล่าวมาทั้งหมด ทีมงานนั่งคุยบอลมองว่าทั้งสองทีมมีเป้าหมายที่ต้องการ 3 แต้มไม่ต่างกัน แต่จุดหมายปลายทางนั้นคนละแบบแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจำเป็นต้องเก็บชัยชนะให้ได้ ยามเจอกับทีมที่พวกเขามีศักยภาพดีกว่า เพราะกำลังลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหากพลาดทำแต้มหล่นแบบไม่ควร จะถูกทิ้งห่างออกไปเรื่อยๆ แถมทีมที่อยู่อันดับติดๆกัน ก็จะทำแต้มไล่จี้มาได้นัดนี้ได้เล่นในรังแม้สภาพทีมจะยังไม่สมบูรณ์เต็มร้อยแต่ระดับฝีเท้าของตัวสำรองที่ลงมาทดแทน รวมไปถึงตัวหลักที่ยังลงประคองทีมอยู่ น่าจะปิดจ็อบได้ไม่ยากตามความจริง นอกจากจะเล่นหลุดฟอร์มไปเอง และคงเลือกที่จะเปิดหน้าบุกใส่เร่งทำสกอร์ตั้งแต่เสียงนกหวีดดังขึ้น ส่วนทางทีมเยือนน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์มาเล่นเกมนี้แบบไม่มีอะไรจะเสียเป็นรองอยู่ทุกเหลี่ยมทุกมุม หากมาตั้งรับรอสวนก็เหมือนรอแพ้ สู้เปิดหน้าแลกวัดกันไปเลยคงได้ลุ้นมากกว่า รูปเกมคงออกมาแนวแลกหมัดแบบทีใครทีมมัน ตัดสินผู้ชนะกันที่ความเด็ดขาดล้วนๆ แนวต้านจากเว็บไซต์ต่างประเทศ ยกให้ทางเจ้าบ้านปีศาจแดงเหนือกว่าอยู่เสาไฟฟ้าครึ่ง ต้องชนะเพียงสถานเดียว แล้วบังคับยิง2ประตู แฟนบอลถึงจะได้สบายใจและได้เฮเต็มเสียง ดูจากองค์ประกอบรวมๆแล้ว เหมือนจะเป็นเกมง่ายตามหน้าเสือ แต่เชื่อว่าลงสนามจริงอาจไม่ใช่ อาคันตุกะอย่างเจ้าป่า อาจไม่ได้มีแท็กติกอะไรที่ลึกลับซับซ้อน แต่การเข้าหนักไล่ตอดวิ่งสู้ฟัด passion มาเต็มยอมทำให้เหล่าสไตล์ของเจ้าถิ่นออกลูกหงุดหงิดได้อยู่ และน่าจะเล่นเกมของตัวเองได้ยาก เต็มที่อาจจบได้แค่การเบียดเอาชนะไปแบบวิวๆสกอร์จบที่2-1 หรือ 3-2 แต่อาจไม่ถูกใจแฟนบอลเจ้าบ้านเท่าไหร่นัก ทิ้งท้ายกันอีกหนึ่งคู่ที่จะลงเล่นในวันเดียวกัน แต่ช่วงเที่ยงคืนครึ่งเป็นเกมระหว่างเชลซีดวลกับบอร์นมัธซึ่งทางต่างประเทศยกให้สิงโตน้ำเงินครามเหนือกว่าอยู่1เสาไฟฟ้าครึ่ง อ่านทางแล้วว่าเกมนี้จะเป็นงานสบายของเจ้าบ้าน ปิดจ็อบได้ไม่ยากเย็นยิงขาด2ลูกได้สบาย